สวัสดีนะคะ ดึกดึกวันเสาร์นะคะ อีก 15 นาทีจะ4 ทุ่มค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังกระเทียมนะคะ เราจะบีบกระเทียมนะคะ ลงไปในเนยนะคะ ข้างล่างเป็นรูนะคะ ตัวบีบ บีบลงไปเลย คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ เหลือกลีบอีกกลีบหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ในโอกาสต่อไป เสร็จแล้วเราก็ผสมให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะหั่นพาสลีย์ใส่นะ ที่สวีเดนเขาเรียกว่า persilja นะคะ เก็บสดๆมาจากสวนเมื่อกี้นี่ค่ะ ถือไฟฉายออกไปเด็ดมานะคะ แล้วก็หั่นเลย พาสลีย์นอกจากจะให้ความหอมและยังได้สีสันที่ตัดกับสีเนยน่ากินด้วยนะคะ ทำให้น่ากินแล้วก็มีสีสันที่สวยงามนะคะ คนให้เข้ากันอีกนะคะ ด้วยการใช้ส้อมนะคะ ใช้ส้อม กดๆลงไปแบบเนี้ยไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เนยมีความเค็มอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่ามันจะจืดนะคะ เราก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็ใส่เกลือไปหน่อยนึง ได้ความเค็มไปหน่อยนึงนะคะ เพิ่มไปนะ ถ้าใครไม่ชอบเค็มมากก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าเนยก็เค็มอยู่แล้วนิดนึงนะวิธีเตรียมเนยสำหรับทำขนมปังกระเทียมวิธีนี้ง่ายและอร่อยและได้สีสันที่สวยงามน่ากินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเอาเนยเนี่ยทาบนขนมปังนะคะ เราก็จะเตรียมขนมปังนะคะขนมปังที่เราจะใช้ก็เป็นขนมปังแบบนี้นะคะ ก้อนเล็กๆนะคะ 1 ก้อนก็ทานได้1คนนะคะ 1 คนก็จะ1ก้อน แต่ถ้าใครชอบเยอะๆก็คนละ2ก้อนก็ยังได้เลยนะคะ คืนนี้เราจะทำ เดี๋ยวนะ มีอยู่ทั้งหมด3คนเนาะ หมวงกับลูกชายแล้วก็คุณพอทิก เอาสัก4ก้อนแล้วกันเนาะ นี่นะคะ เราก็จะผ่าขนมปังด้วยมีดหั่นขนมปังนะคะ แบบนี้ จะผ่าแบบไหนก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เนาะ ไม่มีผิดถูกนะคะ ได้หมด อันนี้เป็นขนมปังสำหรับเอาเข้าเตาอบได้ หรือเอามาทอด เอามาปิ้งได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็แค่เอาเนยที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาทาเลยค่ะ ทาด้านที่เราผ่านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็แค่เอาไปทอดในกระทะนะคะ ธรรมดา กระทะเราก็อยู่มุมนี้นะคะ เราก็เปิดไฟเลยนะ ปิดลมนะคะ ดังหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็รอแค่ให้สุกนะคะ สุกในที่นี้ก็คือให้มันได้สีน้ำตาลนะคะ น่ากินนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนิดนึงนะ ได้แล้วนะคะ ได้สีแล้วนะคะ เราจะใช้วิธีการนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยได้สีดีนะ ก็จะกลับ ยังไม่ค่อยได้สีดีค่ะ ได้สีอันกลาง อันกลางเรากลับนะคะ อันไหนได้สีแล้วเรากลับนะคะ อันไหนยังไม่ได้สีก็ดาบต่อนะคะ อันนี้ก็ได้สีแล้ว นี่นะคะ สีน้ำตาลไหม้นิดๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไหม้มากนะคะ กำลังอร่อย พอเสร็จแล้วเราก็กลับค่ะ กลับนะคะ ยัง ขอบๆนี่ยัง ย้ายที่ให้เขาละกันเนาะ เพราะว่าตรงขอบๆมันไม่ค่อยร้อน นะคะ อันไหนที่ได้สีแล้วเราก็ เอามาไว้ตรงขอบนะคะ นี่ เพราะว่าเขาเสร็จแล้วนะคะ ให้เขาลอยอยู่ตรงขอบ อันนี้ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็ได้แล้ว ได้แล้วก็ให้มาอยู่ตรงขอบแทน ที่ยังไม่ได้เข้าไปแทน เสร็จแล้ว ปิดไฟนะคะ ได้แล้ว แค่นี้เราก็ได้ขนมปังกระเทียม สีสันน่าทานนะคะ กินเล่นๆ กินเป็นกับได้หมดนะคะ อร่อยและอิ่มค่ะเมนูนี้ ขนมปังกระเทียมเมนูนี้นะคะ คนสวีเดนก็นิยมทานเป็นมื้อ ก่อนอาหารนะคะ มื้อก่อนอาหารเขาก็จะ ใช้ปริมาณไม่เยอะนะคะ ก็อาจจะแบบเนี้ย 1ก้อน อย่างมากก็3ก้อน อันนี้ก็คือมื้อก่อนอาหารนะคะ ก็จะพอดีก็จะไม่อิ่มเกิน ทานในนี้เสร็จก็สามารถทานอาหารได้อีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังกระเทียมรอบดึกของเรานะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยเมนูนี้ ใครๆก็ทำได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองดูว่าสูตรนี้อร่อยจริงไหมก็สามารถนำไปทดลองทำได้นะคะ เดี๋ยวจะทานเผื่อทุกคนเลยนะคะ